คือ EP 3แล้วนะฮะ เรามาพบกับใครบ้างครับในวันนี้
เอิ่ม
อ่าสวัสดีครับผมไทม์นะ
สวัสดีครับชื่อ
อ่า โอเคคุณปิ้งได้สีอะไรบ้าง
สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีชมพู
อ้าวผมไม่ได้สีเหลืองอ่ะขี้โกงฟ้าก็ไม่ได้แหวะ
สีขาวด้วย อ้าว
ก็อวยเกิน
เอาไว้ก่อน
แล้วชื่ออะไรนะเราอะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ๋อ อ๋อผมชื่อฟ้าครับอืม
เอาดี
<laughs> อ๋อเรียกผมว่า
ๆอ๋อชื่อเต้ยโอเค
เอ้า <laughs> โอ้ ใจร้ายมาก
เอ้ยสวัสดีค่ะพี่เต้ย
ครับสวัสดีครับน้องน้องฟ้าสวัสดีฮะ โอ้ผม
การเวลาเยียวยาทุกสิ่ง
โอ้โห
โอ้โห
คุณอีกคนนึงฮะคุณจะยอมเขานะอืม
เออ
เชื่อแล้วผม
<coughs>
อืม
เออสวัสดีค่ะชื่ออดีตค่ะ
โอ้โห
อดีตที่ถูกลืมเลือนไว้ข้างหลังค่ะ
ครับสุดยอด สุดยอดครับ ครับผมคือ0%ฮะ มา
อ่ะค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม ไปละ หัวโขนลูกบอลนะ เฮ้ยอย่าเอ้าเอาแพ้ได้ไงอ่ะเฮ้ยผมต้องแอบหันแอบออกตัวก่อนนะเนี่ยแพ้อะ
<laughs>
คุณวิ่งทำได้ไงเนี่ยคุณใช้สูตรไหนกัน
18จนจะ19แล้วเออเพิ่งโผล่หัวมาเหรอวะ
โอ้โห พูดงี้นี่เกือบ2 ปีแล้วเหรอเนี่ย เวลาระยะยาวเยอะยัน
เออ ระยะเวลายาวนาน
ใช่ยาวนานเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวบันทึกใหม่ว่า18แล้วโอเค ลาบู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 
ผมขอเดาว่าสิบหางสิบหาง
10หางนะฮะยืนคำตอบนะครับ
ยืนยันครับยืนยัน
10หางครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอ้ย
เอ้าหางเลยเนี่ย
เออใช่หน้าตา10หางเออเปิดให้ดูฮะ
อ๋อ
นี่หินอยู่ตรงนี้นี่คุณต้องเปิดแถวนี้จะรู้หิน ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม คุณหมูปิ้งผมบัก
อ้าว
บักเธอว่าหลอก
อีกแล้วเหรออ๋อ
โอ้โหไม่น่าเล่นเลย
<laughs> ผ่านอยู่ค่ะผ่านอยู่ เขินอยู่เขินอยู่
ได้เหรอ <coughs> ในวันที่เศร้ากระเป๋าตังค์เรายังหาย เฮ้อ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงแก้เศร้าแก้เครียดกันนะฮะ มาเข้ามาอ้อนเธอเหมือนว่าเธอเข้ามาตกหัวใจมาตกให้ฉันองฉันมาเงือกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมาเงือกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง เอ้าแย่โอ้อ้าพอก่อน จะร้องนักหนาเนาะ
นานทีได้ร้องเพลงเนี่ยจะร้องให้ฟัง
โอ้ยจริงฮะโอ้โหเขินได้ไหม
อืม ไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะอันนี้พี่เคยฟังแน่ๆเชื่อดิ
จริงเหรอเออใช่เคยฟังเคยฟังใช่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 เพลงอะไรวะ
ใช่ค่ะพี่ เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนเดิม ที่จะคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆดีดียังไงเธอ ไม่ รักไม่เคยจะแค่ เป็นอะไรเป็นอะไรที่ไม่มีแค่เธอนั่นละแม่นั่นละแม่เธอจะคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกกับเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวเสียเกินจะบอก คนนั้นเธอว่าดี คนนี้เธอก็ชอบ เป็นอะไรนะต้องมาบอกกัน มีไหมเรื่องอื่นๆตอนที่เราคุยกันเก็บเรื่องรักของเธอไปเลยเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนั่นละเมอนั่นละเมอเธอไปคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกกับเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวเสียเกินจะบอก ทำไมอันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องแค่หาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ